การทำรงความมั่นคงของพระพุทธศาสนาจึงน่าที่จะเน้นที่การแนะนำให้เห็นประโยชน์ของการศึกษาปฏิบัติธรรมเป็นสำคัญ เมื่อประโยชน์แห่งการปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นแล้วก็จะพึงพอใจ และขวนขวายศึกษาปฏิบัติให้สูงขึ้น และเมื่อชาวพุทธรู้ธรรมะปฏิบัติธรรมกันอย่างถูกต้องทั่วถึงมากขึ้น พระพุทธศาสนาก็จะเจริญมั่นคง พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ก็ วันนี้ก็ถือโอกาส ได้คุยกับพวกเราเนาะว่า วันเกิดนี่สำคัญอย่างไรที่จริงแล้วนี่ วันเกิดของหลวงพ่อดีนั่นมันไม่ได้มีนัยยะอะไรมาก การเกิดของพระนี่นะ นี่ก็ ตอนเป็นปุถุชนหรือว่าเรายังไม่ได้เป็นพระจริงๆเนี่ยเหมือนพระเจ้าของเราก็ ด้วยหลักแล้วนี่ปุถุชนคนทั่วไปหรือว่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย <coughs> เราควรคำนึงถึง นะ ถึงพ่อแม่เราเป็นหลักนะถ้าถึงวันเกิดเนี่ย หมายความว่า คนที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ย <coughs> พ่อแม่นี่สำคัญยิ่งใหญ่ นะเป็นพระหลานของเรา นะ เพราะฉะนั้นเราต้อง นะให้ความสำคัญกับคุณพ่อคุณแม่ของเราเพราะเป็นผู้ให้ชีวิตเรา ให้มรดกกับเรา เขาเรียกว่าให้ธาตุขันธ์นี้ไว้ ให้ดินน้ำลมไฟหรือว่าร่างกาย กับเราไว้แล้วตอนที่ แม่คลอดพวกเราออกมาเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับพระอริยะที่ท่านตรัสรู้ คือระหว่าง คนจะตาย กับคนจะมีชีวิตรอดนะ มันเป็นช่วงเดียวกันเป็นขณะที่เนี่ย ก่อนคลอดกับก่อนมันจะตาย โดยปกติแล้วนี่ คนที่คลอดนี่ย่อมมีความทุกข์ทรมานมาก นี่หมายถึงว่าทั่วๆไป เนี่ยพระอริยะทั้งหลายถึงมองว่า พระอรหันต์ที่จะตรัสรู้เนี่ย ก็สภาวะเดียวกันกับ แม่ ที่กำลังจะคลอดลูก นะเนี่ยคือสภาวะมันทุกข์หนักๆพอได้ยินเสียงลูกเท่านั้นมันก็เบิกบานก็เรียกเกิดปิติเกิดความซาบซ่านขึ้น คือทุกอย่างมันสำเร็จแล้ว นะคือ จิตดวงนี้แหละมันเกิดฟูขึ้นนะนี่หมายถึงว่าแม่เรา ผู้ให้กำเนิด เพราะฉะนั้น ลูกทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ต้องคำนึงถึงตรงนั้นซึ่งท่านเป็นบุพการีคนแรกที่ให้ชีวิตเรา นี่คือสำคัญไม่ใช่เราไปฉลองวันเกิดพอถึงเวลาเราก็ไปฉลองวันเกิดว่าเราเกิดมาในโลกนี้ แล้วก็มีชีวิตรอดเรามองข้ามไปว่าคนที่ให้ชีวิตเราคือใคร เนี่ย นะ การเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะก็เกิดมาเพื่อสร้างบารมี เพราะฉะนั้น การทำคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแม่เราก็ได้อานิสงส์ด้วย การทำบาป เนี่ยหรือว่า ความชั่วทั้งหลายเนี่ย แม่ก็พลอย ได้รับ จุดนั้นไปด้วย ทำบุญพ่อแม่ก็ได้รับด้วย ทำบาป พ่อแม่ก็ได้รับด้วย มันมีอานิสงส์มันพ่วงกันเสมอเพราะอะไร เพราะดินน้ำลมไฟเนี่ยเหมือนร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นของพ่อแม่เราเป็นมรดกของพ่อแม่เรา เราไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะพวกเราต้องมองให้ดีนะ คนที่เป็นลูกเนี่ยคนที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ยเราไปทำอะไรก็แล้วแต่ มันย่อมส่งผลให้คุณพ่อคุณแม่เรา เนี่ยเหมือนถ้าเราบวชถ้าเราเป็นนักบวชเป็นอะไรต่างๆที่ หรือว่าความดีที่เราสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยจนเป็นบารมีของเราเนี่ยความดีที่เราสร้างจนเป็นบารมีของเราเป็นความดีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นี่ พ่อแม่ของเราก็พลอยได้อานิสงส์ด้วย เขารู้ว่าการทำความดีของเราเนี่ยก็จะนำพาพ่อแม่ทั้งหลาย ของเรานี่แหละขึ้นสู่สวรรค์ด้วย เห็นที่ คนทั่วไปถึง ให้หลักประกันเลยแหละว่า ถ้าลูกได้บวชเนี่ย โอกาสที่พระเหลืองเนี่ยหรือว่าเป็นนักบวชเนี่ย มันก็ได้จูงพ่อแม่ขึ้นสวรรค์ไปด้วย นี่ คือถ้าเราเป็นนักบวชบวชดีหรือว่าใครก็แล้วแต่นี่ ทำคุณงามความดีจนเป็นบารมีขึ้นมานี่ มันก็จะส่งผลถึงครอบครัวถึงพ่อแม่เราอยู่ดีอ่ะ พอเขาชื่นชมลูกของเรา พ่อแม่ก็พลอยปลื้มใจอันนั้นแหละคือว่า พลอยดีใจไปด้วย นี่ เพราะยังไงนี่พ่อแม่ก็ต้องมองเราเป็นเด็กอยู่เสมอ เราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นี่เราจะเป็น ใหญ่ขนาดไหนนี่พ่อแม่ก็มองว่าเราเป็นเด็ก นี่เวลาเขาชื่นชมเวลาเขาสรรเสริญเยินยอลูกของตัวเอง ที่ลูกตัวเองทำดีเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องฟูขึ้นดีใจ นั่นแหละทำให้พ่อแม่นี่ได้ขึ้นสวรรค์ด้วย จิตตรงนี้เบิกบานขึ้นนะ แต่ขณะใดเมื่อไรนี่ ลูกหรือว่าเราไปทำความชั่วไปทำบาป นี่ มันก็ทำให้พ่อแม่ห่อเหี่ยวไปด้วย นี่แหละก็ว่าทำให้พ่อแม่เองเนี่ยต้องตกนรกไปด้วย เราตกคนเดียวไม่พอต้องดึงพ่อแม่ไปด้วยเพราะพ่อแม่นี่ก็ คือมันลูกของตัวเอง จะไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้จะบอกว่าไม่ใช่ลูกก็ไม่ได้ นี่แหละถึงบอกว่า สำคัญที่สุดเนี่ยที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ที่เราต้องเข้าใจ คือเป้าหมายในชีวิตของเราเราจะทำอะไรให้พ่อแม่เรา ได้ชื่นใจไปด้วย แล้วการทำของเรานี่แหละ มันก็เป็นบันไดเป็นหนทาง ที่สร้างบารมีของตัวเองนี่ให้ตัวเองได้ ไปสู่สวรรค์และก็นิพพาน นี่คือเป้าหมายที่ชัดเจนของชาวพุทธของเรา นะแต่ คนทั่วไปนี่ อาจจะไม่มีเป้าหมายตรงนี้ แต่เราชาวพุทธนี่คำว่าพุทธะนี่ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือผู้ที่มีปัญญา ผู้ที่สามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้ นี่คือวิถีพุทธ เพราะเราต้องเป็นนัก วิทยาศาสตร์เป็นนักเดินทางเป็นนักต่อสู้ นี่ คือชาวพุทธอ่ะ คือต้องเอาชนะใจของตัวเอง เป็นที่พึ่งของตัวเองให้ได้แล้วก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นให้ได้นี่คือหลักมัน หลักของชาวพุทธจริงๆเพราะชาวพุทธคือรู้ตื่นเบิกบานเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักค้นคว้านักวิจัย คือเอาชนะแล้วก็นักพัฒนาไปในตัว คือชาวพุทธนี่เป็นศาสนาเป็นองค์กรที่สวยงาม นะคือเราไม่ได้เชื่ออย่างอื่นนี่คือ วิถีพุทธของเรานี่ เราไม่ได้มอมเมา เนี่ยพุทธศาสนานี่ไม่ได้มอมเมาเพราะฉะนั้น คนที่เกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ยที่เกิดมานี่แหละ มันถือว่าเป็นโชคดีที่สุดที่เรามีหนทางของเรา เนี่ยพระพุทธเจ้าวางรากฐาน วางหนทางให้กับพวกเราพุทธบริษัทสีเนี่ย เราจะเป็นคฤหัสถ์ก็ดีเป็นบรรพชิตก็ดี ล้วนแต่มีทางเดิน เพราะฉะนั้นนี่การเกิดไปเป็นมนุษย์นี่ สุดแสนที่จะประเสริฐ ถึงบอกว่า ชาวพุทธนี่ ที่เกิดมานี่ เป็นมนุษย์นี่ เลิศกว่าพรหม เลิศกว่าเทพ เลิศกว่าวิญญาณใดๆทั้งสิ้น คือมีโอกาสได้แก้ตัว มีโอกาสได้สร้างบารมี มีโอกาสได้พัฒนา มีโอกาสให้เห็นความจริง มีโอกาสที่จะออกจากทุกข์ให้ได้ นี่คือเป็นโอกาสดีของพวกเรามากเลยนะที่เกิดเป็นชาวพุทธเนี่ย นะถึงบอกว่านี่คือสุดยอดมากนะเราไม่ได้อยู่ภายใต้ หลักแห่งความเชื่อที่งมงาย พระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนางมงาย เป็นศาสนาแห่งความจริงที่พิสูจน์ได้เห็นได้รู้ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายของ พวกเราทั้งหลายต้องเข้าใจจุดนี้ นะเราต้องตั้งประเด็นให้ถูก นะต้องเดินให้ถูกทาง เป็นสัมมาทิฏฐินะเกี่ยวกับความเห็นที่ถูกต้องซะก่อน นะในแนวทางแม้แต่ การจัดงานวันเกิดอะไรต่างๆก็แล้วแต่นี่นะคือสิ่งที่สำคัญคือเราต้องน้อมเอาคุณงามความดี ที่พ่อแม่เราที่บุพการีของเรา เพราะเรานอกจากจะมีพ่อแม่แล้วเราจะมีครูบาอาจารย์ ที่เป็น สะพานให้เรา คือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนี่ท่านเป็นบุพการีของเราคือเป็นผู้ให้เรา ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนในแนวไหนก็แล้วแต่ที่ให้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้พวกเรานี่เนี่ยตัวนี้คือควรสำนึก เพราะว่า พ่อแม่นี่ เนี่ยไม่เคยคิดที่จะทำลายลูก เนี่ยครูบาอาจารย์นี่ก็ปรารถนาให้พวกเราเดินได้ถูกต้องคือมีองค์ความรู้มีปัญญา เพื่อพัฒนาจิตของตัวเอง เมื่อพัฒนา ตัวเองนี่ให้รู้เท่าทัน กับ สิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ใช่แค่พระสงฆ์องค์เจ้านะที่พูดนี่ครูบาอาจารย์หมายถึงว่า เป็นผู้ชี้ทางเป็นผู้อบรมเป็นผู้แนะนำพร่ำสอน ให้เราอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสบาย ให้เราอยู่ ในโลกนี้อย่างสงบ อย่างมั่นใจ เอาชนะเพศภัยทั้งหลายได้ นี่ถึงบอกว่าการเรียนการศึกษาทั้งหลาย ก็เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ปลอดภัยจากสิ่งแวดล้อม ที่มันเลวร้าย ให้อยู่ในสังคมนี้ได้ เนี่ยนี่คือหลักความจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นพวกเราเกิดมานี่พวกเราต้องวิเคราะห์ ต้องมาดูให้ถึง ให้เห็นความจริงของมันก่อนที่เราจะทำอะไรลงไป นะเพราะมันสำคัญยิ่งใหญ่นะ สิ่งที่พวกเราคำนึงต้องคำนึงถึงนี่ เนี่ยคือคนดีมันต้องกตัญญูนะนี่คือหลักมันล่ะ เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นมานี่ หน้าที่เรานี่แน่นอนล่ะ เดี๋ยวสมมติว่าเกิดนี่ ต้องทำอะไร เกิดขึ้นมานี่คนทั่วไปเนี่ยนะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราต้องนึกถึงพ่อแม่เราก่อน วันเกิดของเรานี่แหละเราต้องนึกถึงว่าโห ได้เกิดขึ้นมาในโลกนี้เพราะพ่อแม่ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือ ต้องทำอะไรก็แล้วแต่ที่ให้พ่อแม่ได้ดีใจที่สุด ไม่ใช่มานั่งจัดวันเกิดไอ้นั่นคือคนทั่วไปเขาก็ไม่ว่ากัน แต่จุดสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะเราต้อง นึกถึงตอนที่เราเกิด ว่า คนที่จะตายแทนเรา คือแม่เรา ที่เจ็บปวดที่สุดคือแม่เรา ทรมานที่สุดก็คือแม่เรา นะกว่าท่านจะอุ้มท้องมา9 เดือนนี่ มันหนักหน่วงนะคือทุกอย่างเนี่ย แม้แต่อาหารคาวหวานบางทีก็ต้องอดอยาก เพราะจะไปกินส่งเดชก็ไม่ได้ ก็ต้องคำนึงถึงลูกที่อยู่ในครรภ์อีก นี่คือความสำคัญมันอยู่ตรงนั้น นะถึงว่าในยะเธอพอถึงมันเกิดปุ๊บเนี่ย แต่ทีนี้ พวกเราทั่วๆไปเนี่ย ไปตามลัทธิอื่นไปตามศาสนาอื่นที่ไปจัดปาร์ตี้ไปทำโน่นไปทำนี่ ไปมีเค้กมีอะไรจดงานวันเกิดแล้วยิ่งใหญ่ บางทีไม่เข้าใจเลยว่า วันเกิดนี่ เมื่อจะสนุกสนานกันก็มี นะ คือมันผิดหลักที่แท้จริงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเราต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งด้วย นะเพราะว่าการกระทำอย่างนี้นี่มันจะเป็นบารมีของเราแล้วมันก็จะหลอมรวมจิตของเรา เพราะว่าพ่อแม่นี่ถ้าเราทำกับท่านกตัญญูรู้คุณต่อท่านนี่ บารมีของท่านก็จะคุ้มครองพวกเรา ท่านจะดีท่านจะเลวนี่ เราไม่ได้คำนึงถึง ไม่ควรคำนึงถึงว่าพ่อแม่ดีหรือเลว แต่หน้าที่ของเรานี่พ่อแม่จะเลวยังไงและหน้าที่ของเราก็ต้องกตัญญู ฟังเข้าใจมาก เพราะพ่อแม่เรานี่ ยังไงก็เป็นพระอรหันต์ของเรา ท่านจะดีหรือเลวนั่นคือกรรมของท่าน ฟังให้ดีนะอย่าไปละเมิดจับจ้วงล่วงเกินพ่อแม่ ดีเลวเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์แห่งกรรม แต่การกระทำของเราที่ทำกับพ่อแม่นี่ มีแต่ความกตัญญูรู้คุณแล้วเคารพเชื่อฟัง นะถ้าท่านสอนไม่ดีแล้วก็น้อมฟังเฉยๆเราก็ไม่ควรทำในสิ่งที่คือ สิ่งที่เราต้องวิเคราะห์จริงๆก็คือท่านสอนน่ะให้เราทำดีหรือไม่ดี เพราะบางทีพ่อแม่ บางคนเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะสอนให้ทำดีอยู่ตลอดก็ไม่ใช่บางทีก็อาจจะมี คือจิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เข้าใจไหมล่ะคนที่มีกิเลสหนาก็มี คือเราต้องเข้าใจนะพ่อแม่บางทีทุกข์ยากนี่ ส่งเสริมให้ลูกขโมยก็มี คือไปทำบาปอ่ะ เข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ มันก็มี ที่บางทีก็ คือไม่เข้าใจอ่ะ ตอนนี้มันฆ่าลูกเยอะนะ สอนให้เป็นเจ้าคนนายคนสอนให้ยอมคนไม่ได้ พวกเรามองเห็นไหม ยิ่งผู้มีอิทธิพลเนี่ย ไม่ให้ยอมใครคิดดูที่ไปโรงเรียนนี่ก็ใครตำหนิใครมานินทาใครมาอะไรถึงมึงยอมทำไมอันนี้คือเขาเรียกว่า พ่อแม่ก็ขาดซึ่งปัญญาตรงนี้ ทำให้ลูกเป็นคนก้าวร้าวขึ้นมาซึ่งทุกวันนี้เป็นเช่นนั้นอยู่เยอะมาก เยอะมากเลยเนี่ย บางทีครูสอนครูอะไรต่างๆนะก็ต้องไปเอาเรื่องครูมั่ง เนี่ย ไม่ยอมครูอีกมองออกไหม ใครมารังแกลูกฉันเนี่ย มันกลายเป็นว่าเป็นฆ่าลูกในตัวนะทางอ้อม นะนี่คือนะก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ถึงท่านจะเป็นคนดีหรือคนเลวยังไงนี่ ตัวเราเองเนี่ย ไม่ควรที่จะมี ปฏิฆะขัดเคือง มองให้เห็นนะตัวนี้นะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนี่ดีหรือเลวมันเรื่องของท่าน ดีหรือเลวมันเรื่องของกรรมของท่าน เนี่ยพวกเราเป็นลูกเนี่ย เราต้องมองว่าเรา เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง แล้วก็ยกไว้บนหิ้ง นี่คือแนวความคิดของทุกคนต้องเป็นอย่างนี้ ยกไว้เลย อย่าไปละเมิดถ้าละเมิดปุ๊บนี่ เท่ากับ สิ่งเหล่านั้นจะทับถมเรา พวกเราต้องเข้าใจให้มันลึกๆนะ เพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นบุคการี เป็นหน้าที่ที่จะสั่งสอนอบรม ส่วนหน้าที่ของลูกหรือว่าลูกศิษย์ต่างๆนี่ มีหน้าที่เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนและกตัญญูรู้คุณ อันนี้คือหลักมันคือหน้าที่ใครหน้าที่มัน เนี่ย ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้นี่ บุคคลเหล่านี้ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จะไม่มีการตกอับ จะไม่มีการอาภัพใดๆทั้งสิ้น พิจารณาให้ดีนะ มองให้ลึกๆนะ ก็เรียกว่าอย่ารู้ดีเกินพ่อแม่ ถ้าคนรู้ดีเกินพ่อแม่นี่ แน่นอนแหละ หนทางคือนรก มองเข้าใจไหมเห็นพ่อแม่นี่ อ่อนแอเห็นพ่อแม่นี่ยังโง่เง่าเต่าตุนและดูถูกดูแคลน สิ่งเหล่านี้นี่นรกเป็นที่ตั้ง นรกเป็นที่ตั้งหากินไม่เจริญรุ่งเรือง จะไม่มีความเจริญรุ่งเรืองในถ้าเรามองอย่างนี้ คือ บุพการีของเรานี่เราต้องยกไว้เลย ยกไว้เลย ใครจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ยกไว้ก่อน หน้าที่เรานี่ อันไหนดีเราทำอันไหนไม่ดีเราก็เก็บไว้ก่อนไม่ใช่ไปเถียงไม่ใช่ไปขัดแย้ง ฟังให้ดีนะ ไม่ใช่พ่อแม่สอนไม่เถียงกันเลยขัดแย้งทะเลาะกัน ผลสุดท้ายก็คือเราเนี่ย ตกเอง อาภัพเองตกนรกเอง ไฟเหล่านั้นก็จะร้อน นรกมันจะเผาผลาญเราตลอดเวลา นะดูให้ดีนะ เพราะฉะนั้นนี่ ก็อยากจะฝาก พวกเราทุกคนถ้าถึงวันเกิดก็อยากจะให้นึกถึงพ่อแม่เราให้มากขึ้น ให้มากๆเลยแหละนะสำคัญที่สุดคือพ่อแม่ นะมีอะไรก็แล้วแต่ ไปฝากไปต้อน คือยังมีชีวิตอยู่นี่ ถ้าพ่อแม่ชีวิตอยู่นี่ สิ่งที่พวกเราควรทำลูกๆทั้งหลายควรทำคือความกตัญญูรู้คุณ นะให้ความ อุปถัมภ์ดูแลท่านให้ดีจะไม่ตกอับ ส่วนการ
สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานเหนือกว่าการให้ทานใดทั้งมวล ช่วยกันเผยแพร่ธรรมะอย่างไรก็ปฏิบัติให้ได้อย่างนั้น ปฏิบัติได้อย่างไรก็เผยแพร่อย่างนั้น ทั้งผู้เผยแพร่และผู้รับคำสอนก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่ คือรู้ธรรม เห็นธรรม ใจเป็นธรรม จึงจะเป็นพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนาคือการบอกสอน จากประสบการณ์ที่เป็นธรรม การให้ธรรมะเป็นทานจึงเป็นบุญบารมีใหญ่ ทำให้ตนเองและผู้อื่นพ้นทุกข์ ขอบุญกุศลที่ทุกท่านที่ร่วมกันเผยแพร่ธรรมะ จงเป็นบุญบารมีให้ได้รู้ธรรม เห็นธรรม ใจเป็นธรรม ทั้งผู้เผยแพร่และผู้รับธรรมะจากการเผยแพร่ด้วยเทอญ